สวัสดีค่ะ กมลชนกคู่สกุลนิรันดร์ค่ะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเมล็ดมะม่วงหิมพานต์อีสาน ไร่ชานทาราค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ปัจจุบันนะคะ วิสาหกิจชุมชนก็ผลิตเม็ดมะม่วงหิมพานต์อีสานค่ะ มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ ตอนนี้ก็เข้าปีที่ห้าแล้วค่ะ ผลิตภัณฑ์หลักๆของเราก็จะเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ ตอนเริ่มต้นทำธุรกิจนะคะ ก็คือมีแรงงานฝีมือค่ะ อยู่ในชุมชุมชนนะคะ ก็คืออำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ก็เลยรวบรวมคนงานนะคะ ที่มีฝีมือเหล่านี้นะคะ เข้ามาทำงานด้วยกันค่ะ ร่วมกันในกลุ่ม ทางกลุ่มก็อยากจะขยายกลุ่มลูกค้านะคะ ก็เลยมีแนวคิดที่จะแปรรูปเองนะคะ แล้วเราก็ได้มาเป็นผลิตภัณฑ์ก็คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์อบเกลือค่ะ อบเกลือชมพู รสธรรมชาตินะคะ สำหรับกลุ่มลูกค้าที่ไม่ใส่ไม่ชอบเกลือนะคะ หรือทานเกลือไม่ได้ แล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์เผาโบราณ รสชาติหวานอย่างรสชาติเคลือบมะพร้าว แล้วก็รสเคลือบงานะคะ อันนี้ทางกลุ่มก็ทำ แต่ตัวที่ขายดีที่สุดก็จะเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์อบเกลือค่ะ ก็หลังจากที่ทำวิสาหกิจชุมชนนะคะ ผลิตเม็ดมะม่วงมาหลายปีค่ะ ก็มีโอกาสค่ะ ได้เข้าโครงการ KBO ของสำนักงานพัฒนาชุมชนค่ะ หลังจากที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ทางโครงการก็ได้มีการอบรมนะคะ เพื่อพัฒนาความรู้ของเราในด้านของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ การสร้างแบรนด์ แล้วก็ด้านการตลาดค่ะค่ะ สำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ ที่เราได้จากการเข้าร่วมโครงการ KBO นะคะ ก็คือเนยถั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ ผสมไข่ผำนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ โครงการ KBO นะคะ ของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ที่ให้โอกาสวิสาหกิจชุมชนเม็ดมะม่วงหิมพานต์อีสาน ได้เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ค่ะ